กลับมาถึงช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะครับ ในช่วงนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของอนุสัยกิเลสนะครับคำว่าอนุสัยกิเลสนะครับ หมายถึงกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิต ยังไม่ปรากฏยังไม่เกิดขึ้น ต่อเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีปัจจัยเกิดขึ้น กิเลสที่นอนเนื่องในจิตนั้น จึงจะเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เป็นโลภะบ้าง เป็นโทสะบ้าง เป็นโมหะบ้าง ในชีวิตประจำวันของแต่ละท่านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันอย่างละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนคำศัพท์ธรรมะวันนี้นะครับนำเสนอคำว่าอาสยานุสยะคำว่าอาสยานุสยะมาจากคำว่าอาสยะ ซึ่งหมายความถึงการสะสมทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล กับคำว่าอนุสัย ซึ่งได้ให้ความหมายไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ส่วนใหญ่เรามักจะชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เปอร์เซ็นต์ที่เราจะเปรียบเทียบส่วนมากมักจะเป็นเราดีกว่าเขา ซึ่งต่อจากนั้นก็จะเป็นอกุศลก็คือว่าเราไปวิจารณ์หรือไปตัดสินเขานะคะ ด้วยความเป็นตัวตนนะคะ ว่าเราถูกหรือเรา ถูกกว่าเขานะคะเพราะฉะนั้น อย่างที่เมื่อวานนี้ท่านอาจารย์วิทยากรกล่าวว่ามานะก่อให้เกิดอวิชชา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำซ้ำๆ ความมานะเนี่ยเราคงโง่ลงใช่ไหมคะ
อวิชชามีมาก อวิชชาไม่ฉลาด อภิชาไม่รู้ความจริง
แล้วมีธรรมะข้อใดที่จะลดความเป็นมานะว่า เปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ
ทุกคนอาจจะบอกว่านึกแล้วเชียว ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องการธรรมะที่จะลดไม่ได้ต้องการหรือว่ามีการเข้าใจที่ถูกต้องว่าเข้าใจธรรมะหรือเปล่า เดี๋ยวนี้นะคะที่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเราดีกว่าเขาหรือเปล่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเราค่ะ
เดี๋ยวค่ะกำลังเห็นขณะที่เห็นชั่วเห็นเนี่ยเราดีกว่าเขาหรือเปล่า
ช่วยเห็นนี้ก็เห็นเป็นภาพยังไม่ได้ไปเปรียบเทียบเรื่องนั้น
ค่ะ ที่เป็นภาพนึกแล้วนะคะแต่ว่าเพียงแค่เห็นสิ่งที่กำลังปรากฏ เราดีกว่าเขาหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
เปล่าเพราะฉะนั้นธรรมะแต่ละหนึ่งก็เป็นแต่ละหนึ่งให้เข้าใจให้ถูกต้องค่ะแม้แต่ขณะที่กำลังคิดก็เป็นแต่ละคำแต่ละหนึ่งที่คิดซึ่งในขณะนั้นเหมือนกับว่าคิดด้วยเห็นด้วยยังไม่ได้แยกกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจความจริงค่ะไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นว่าจะอาศัยอะไรทำให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ว่าฟังธรรมะเพื่อเข้าใจว่าเป็นธรรมะ ถ้าไม่มีความเข้าใจว่าเป็นธรรมะก็ไม่สามารถจะเข้าใจความจริงของธรรมะนั้นได้
แล้วทำไมท่านตรัสถึงมานะถึง9อย่างคะ
ค่ะกำลังคิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็น ทำไมมานะมี9อย่างหรือเปล่าขณะที่กำลังเห็น
ไม่มีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่กำลังคิดว่าทำไมเป็นคิดซึ่งไม่ใช่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือความจริงจะรู้ความจริงหรือว่าจะหาทางที่ว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ โดยที่ไม่ได้เข้าใจความจริง
กราบอนุโมทนาค่ะ
ขอเรียนถามท่านอาจารย์ ว่า อนุสัยกิเลสนะท่านอาจารย์ อนุสัยกิเลสเนี่ย เขาเกิดดับหรือไม่ครับ
ค่ะสภาพธรรมะที่เกิดดับสภาพนั้นต้องเกิดแล้วจึงดับได้
ครับผม นั้นอนุสัยกิเลสก็ไม่ใช่สังขารธรรม
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องการรู้ชื่อนี่เป็นนั่นนั่นเป็นนี่หรือเปล่านะคะ ตอนที่เกิดมามีกิเลสหรือเปล่า
ตอนที่เกิดมามีกิเลสหรือเปล่า
ค่ะขณะแรกที่จิตเกิดเนี่ยมีอนุสัยกิเลสหรือเปล่า
ไม่ทราบฮะ
ขณะที่เกิดจิตเป็นชาติอะไรคะ
คือ อ๋อเป็นวิบากฮะชาติวิบาก
เป็นวิบากไม่ใช่อกุศลจิต
อ่าฮะไม่มี
เพราะฉะนั้น
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะไม่มีอกุศลเจตสิกเกิดร่วมกับจิตที่เป็นวิบากเลย
ครับ
ไม่มีอกุศลจิตที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นกุศลเลย
ครับ
ไม่มีอกุศลเจตสิกขอประทานโทษนะคะไม่มีอกุศลเจตสิกที่เกิดร่วมกับกิริยาจิตเลย แสดงว่าอกุศลธรรมคืออกุศลเจตสิกทั้งหมดเกิดเมื่อไหร่เป็นอกุศล ถ้าไม่เกิดขณะนั้นเป็นวิบากหรือว่าเป็นกุศลหรือว่าเป็นกิริยาเพราะฉะนั้นขณะที่จิตเกิดขึ้นเป็นขณะแรกของชาตินี้นะคะ ไม่ใช่อกุศลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นจะมีอกุศลเจตสิกเกิดไหมคะ
ไม่มีฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอกุศลเจตสิกจะดับไหม
ไม่ดับ
ค่ะเพราะไม่เกิด
ไม่เกิด
ค่ะ
แล้วอันนี้อธิ
ความรู้แค่นี้พอไหม
คือผมก็จริงๆไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ฮะแต่พอได้ยินประโยคนี้แล้วก็ เลยเกิดความไม่เข้าใจเพราะว่า คือตามที่
ด้วยเหตุนี้นะคะอกุศลจึงมี3ระดับ
ครับ
ค่ะถ้าเป็นอกุศลที่มีกำลังกระทำทุจริตกรรมก็ต่างกับขณะที่ยังไม่ได้ทำทุจริตกรรมใช่ไหมคะ
ครับ
ขณะนั้นอกุศลก็มีกำลังแรงเป็นวีติกมกิเลส
ซึ่งเกิดดับถูกไหมฮะ
ถ้าเกิดก็ต้องดับค่ะ ถ้าไม่เกิดแล้วจะดับได้ยังไง
หมายท่านอาจารย์กำลังบอกว่าอนุสัยกิเลสเนี่ย
กำลังพูดถึงกิเลส3ระดับ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีทุจริตกรรมเกิดขึ้นไม่ว่าทางกายทางวาจาขณะนั้นต้องมีอกุศลเจตสิกเกิดจึงสามารถกระทำ กายวาจาที่เป็นทุจริตได้
ก็คือ
นี่ต้องเข้าใจนะคะว่าเกิดขึ้นและมีกำลังด้วยเป็นวีติกมกิเลส ระดับหนึ่งนะคะและอีกระดับหนึ่งค่ะก็คือกิเลสธรรมดานะคะไม่ถึงการกระทำที่เป็นทุจริตแต่ขณะนั้นเป็นอกุศลเพราะอกุศลเจตสิกเกิด ตั้งแต่เช้ามานะคะสมะโลภะเป็นปกติ ใช่ไหมคะทุกอย่างยังไม่ถึงกับจะกระทำทุจริตกรรมใดๆเลย แต่ว่าอกุศลเจตสิกก็เกิดขึ้นทำให้รู้ว่าขณะนั้นเป็นอกุศลจิต เพราะมีอกุศลเจตสิกเกิดร่วมด้วย นะคะและเวลาที่กำลังเห็นเนี่ยค่ะ ไม่มีอกุศลเจตสิกเกิดร่วมด้วยแน่นอนถูกต้องไหมคะ
ไหนครับ
ขณะเห็น มีอกุศลเจตสิกเกิดกับจิตเห็นหรือเปล่า
ไม่มีฮะเพราะเป็นวิบากจิตฮะ
ไม่มี ค่ะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าหลังเห็นแล้วเป็นอกุศลหรือเปล่า
หลังเห็นก็เป็นได้ฮะ
เป็นอกุศลได้ไหม ค่ะแล้วอกุศลที่เกิดหลังจากที่เห็นแล้วมาจากไหน
แล้วฮะตรงนี้ก็ อกุศลมาจากมีพืชเชื้อถูกไหมฮะ
ค่ะนั่นคืออนุสัยกิเลสค่ะ
แต่ทำไมกุศล
ในจิตทุกขณะนะคะที่ยังไม่ใช่โลกุตระจิต
ซึ่งท่านอาจารย์บอกหลังเห็นเนี่ยก็เป็นอกุศลได้มาจากไหน
ถูกต้องค่ะ
อันนี้
เพราะอกุศลเจตสิกเกิดทำให้จิตนั้นเป็นอกุศล
เพราะมีพืชเชื้อ
ถ้าอกุศลจิตไม่เกิดถ้าอกุศลเจตสิกไม่เกิดนะคะจิตจะเป็นอกุศลไม่ได้ค่ะ
ครับแต่ที่อกุศลเจตสิกเกิดท่านอาจารย์กำลังจะบอกว่าเป็นเพราะมีพืชเชื้อคือมีอนุสัยอยู่
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
นี่ผมก็เลยสงสัยต่อไปว่า แล้วทำไมกุศลจิตที่เกิดหลังเห็นเนี่ยไม่ต้องมีพืชเชื้อ คือไม่ต้องมีนอนเนื่องอยู่ก่อน
คุณณรงค์คะ ตราบใดที่โลกุตระจิตยังไม่เกิด พืชเชื้อที่เป็นอนุสัยกิเลสยังอยู่เต็ม ทุกขณะจิต เพราะฉะนั้นจิตเห็นขณะนี้ มีอนุสัยกิเลสไหม
จิตเห็นไม่มีฮะ จิตเห็นใช่ไหมฮะ
มีอนุสัยกิเลสไหม
อ๋ออนุสัยกิเลสมีแต่ไม่มีกิเลสที่เกิดขึ้น
แต่ไม่ใช่อกุศลจิตเพราะอกุศลเจตสิกไม่ได้เกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นทุกขณะจิตนะคะที่ไม่ใช่โลกุตระจิตจะมีอนุสัยกิเลสเพราะยังไม่ได้ดับ
เพราะงั้นก็เลย ฮะที่อนุสัยกิเลสนี้ ก็เป็นปรมัตถธรรมตัวไหนฮะเป็นจิตเจตสิกรูปนิพพาน
ถ้าไม่มีการเกิดขึ้นของกิเลสเลยนะคะจะมี กิเลสต่อไปได้ไหม
ถ้าไม่มีการเกิดขึ้นของกิเลสเลย
ค่ะ
จะมี
ขณะจิตต่อไปจะเป็นมีกิเลสเกิดร่วมด้วยได้ไหม ไม่ต้องเรียกชื่อเลยค่ะเพียงแต่มีความเข้าใจที่ถูกต้องว่ากิเลสมีสามระดับ อาสยานุสยะซึ่งเป็นพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าคืออะไรคะ
คือท่านอาจารย์ฮะแสดงว่ากิเลสเนี่ย จะต้องมีพืชเชื้อเขาถึงจะเกิดขึ้นมาได้
ทุกขณะจิตมีอาสยานุสยะคือการสะสมมานะคะของทั้ง ฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีทั้งฝ่ายโสภณะและฝ่ายอกุศล
แต่การสะสมมา
แต่ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลจะใช้คำว่าอนุสัยกิเลสค่ะ
อ๋อเหรอฮะงั้นการสะสมในจิตนี่กับอนุสัยนี่คือ อันเดียวกันแหละฮะ
ถ้ากล่าวถึงอนุสัยหมายความถึงเฉพาะอกุศลถ้ากล่าวถึงอาสยะอาสยานุสยะหมายความถึงทั้งฝ่ายโสภณะและฝ่ายอกุศล
ฮะ กุศล ก็คือว่า
ทำให้แต่ละคนเนี่ยค่ะต่างกัน
ครับ
บางคนมีกุศลมากบางคนมีกุศลน้อย
ฮะเพราะฉะนั้นการสะสมของกุศลและอกุศลในจิตมีทั้งคู่ถูกไหมฮะจากการศึกษา
สะสมอยู่ในจิตเมื่อเกิดแล้วดับไปก็จริงนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เหลืออกุศลใดๆเลยทั้งสิ้นถ้าอย่างนั้นก็สบาย ใช่ไหมคะอกุศลดับไปแล้วก็ไม่เหลืออกุศลใดๆเลยทั้งสิ้น
คือฮะเพียง
แต่จากการที่เคยเกิดแล้วนะคะก็จะเป็นปักกตูปนิสยปัจจัย ที่สะสมอยู่ในจิตขณะต่อๆไป
แต่ว่าคือที่ผม เกิดความ สงสัยหรืองงเพราะว่าการสะสมในจิตเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วจากการศึกษานะฮะเพียงแต่ว่าพอสะสมในจิตของอกุศล เรียกชื่อว่าอนุสัยถูกไหมฮะ
อกุศลที่เกิดแล้วดับแล้วก็จริงนะคะแต่ก็ยังมีพืชเชื้อสืบต่อจากการที่เคยเกิดแล้วประเภทนั้น
ครับ ครับผม
อยู่ในจิต
ฉะนั้นพืชเชื้อกับการสะสมในจิตนี่คืออันเดียวกันแหละฮะ
ขณะใดก็ตามนะคะที่อกุศลจิตเกิด ดับไป ไม่ได้หายไปเลยทั้งหมด แต่ว่าจิตนั้นดับแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อ เพราะฉะนั้นจากการที่อกุศลนั้นเกิดแล้วดับไปก็เป็นปัจจัยให้อกุศลที่เกิดแล้วนะคะสืบทอดไปโดยเป็นอนุสัยกิเลสแต่ไม่ใช่โดยการเกิดขึ้นทำกิจการงาน
สืบทอดไปเพราะฉะนั้นความต่างคือว่ากุศลและจิตเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นแล้วสะสมไป แต่ ไม่ตามไปเป็นพืชเชื้อในจิตใช่ไหมฮะ
อาสยานุสยะทางฝ่ายกุศลและฝ่ายโสภณะแต่ทางฝ่ายอกุศลซึ่งต้องดับ ใช้คำว่าอนุสัย
ต้องดับครับผม
กิเลสเพราะเป็นกิเลสที่เป็นอนุสัย
ครับขอบพระคุณฮะถ้างั้นเนี่ยผมก็เลยคิดต่อท่านอาจารย์แต่ว่าก็พยายามเพราะว่าศึกษาธรรมะอย่าคิดเอง แต่ตอนนี้สิ่งนี้ทำให้ผมคิดขึ้นมาว่าที่เดิมผมศึกษาธรรมะผมก็สงสัยนะฮะพอมารู้ว่าตื่นขึ้นมาก็โลภะแล้วถูกไหมฮะ
มาจากไหน
นั่นฮะตื่นขึ้นมาก็อกุศลทั้งวันเยอะกว่าอกุศลเนี่ย
มาจากไหน
เป็นเพราะว่า อกุศลมีพืชเชื้อถูกไหมฮะ
ค่ะและเวลากุศลเกิดนะคะ
กุศลเกิดยากไงฮะเพราะไม่มีพืชเชื้อ
แต่อาสยานุสยะคืออะไร
ก็คือการสะสม
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ว่าทั้งคู่เขาสะสมอยู่แล้ว
ค่ะ แต่โสภณะต้องดับไหม
ต้องดับไหมฮะดับฮะ
ค่ะต้องธรรมะฝ่ายดีที่สะสมมาเนี่ยต้องดับไหม
ดับฮะ
ค่ะต้องดับให้หมดไหมเหมือนอย่างกิเลสเนี่ยถ้าไม่ดับก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็โสภณธรรมก็เกิดเหมือนกับอนุสัยแต่ไม่ชื่อว่าอนุสัยกิเลสเพราะไม่ต้องดับธรรมะฝ่ายดี
อ๋อไม่ได้ให้ชื่อไว้
ค่ะ จะไปดับทำไมคะสะสมมาดีๆค่ะจะให้หายไปหมดนะคะ
ใช่ฮะแต่ที่สงสัยเดิมดั้งเดิมเลยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมว่า ตื่นขึ้นมาแล้วต้องเป็นอกุศลทั้งวัน
ค่ะแล้วคนที่ท่านตื่นขึ้นมาแล้วก็เป็นกิริยาจิตเลยค่ะ
เอากุศลน้อยกว่า อันนั้นคือพระอรหันต์ใช่ไหมฮะอันนั้นคือดับกิเลสหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือดับทั้งกุศลอกุศล ไม่เกิดทั้งคู่
เพราะว่าถ้าเป็นกุศลและอกุศลยังเป็นเหตุให้เกิดวิบากคือผล
เพราะฉะนั้นที่คิดนี่คือผิดถูกไหมฮะที่ว่าตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าอกุศลที่เขาเกิดบ่อยเพราะเขามีพืชเชื้อ
และกุศลถ้าเกิดบ่อยมีพืชเชื้อไหม
กุศลมันเขาไม่เกิดบ่อย
ใช่ค่ะว่าพืชเชื้อก็ได้แต่เพื่อที่จะไม่ให้ปะปนกับทางฝ่ายอนุสัยกิเลส ก็ใช้คำว่าอาสยะ
แต่ไม่มีปุถุชนไหนที่กุศลเกิดบ่อยกว่าอกุศลเนี่ยฮะ
อะไรนะคะ
ปุถุชนไม่มี
ปุถุชนไม่ต้องพูดถึงค่ะปุถุแสดงแล้ว คำว่าปุถุหมายความว่าอะไรคะ ค่ะ